ระบบกรรมสิทธิ์ที่ดินในสมัยรัชกาลที่ 5 เราก็คุ้นเคยกันดีนะครับว่าสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาจนถึงก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยทรัพยากรทั้งหมดภายในราชอาณาจักรเนี่ยถือเป็นของพระมหากษัตริย์ จะมอบให้ใครใช้ก็ได้จะดึงถอนกลับมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นครับโดยเฉพาะเรื่องของการถือครองที่ดินนะครับแม้ว่าจะเป็นที่ดินทั้งหมดเป็นของพระมหากษัตริย์แต่ว่า จะถือครองจริงๆก็คือส่วนที่ใช้เป็นวังของพระองค์ท่านเองแล้วก็วังต่างๆนะครับของเจ้าฟ้าของพระองค์เจ้าต่างๆแล้วก็พื้นที่ที่อยู่ในเมืองทั้งหลายพระราชทานให้ข้าราชบริพารต่างๆหรือว่าใช้เป็นอาคารของรัฐทั้งหลายแต่ว่าพื้นที่อื่นๆเนี่ยครับก็ไม่ได้รับการดูแลหรือว่าเข้าไปดูแลใกล้ชิดนะครับเพราะฉะนั้นคนเป็นราษฎรจะมาจับจองเพื่อทำการเกษตรจะปลูกบ้านปลูกเรือนอะไรก็ทำได้ครับก็ถือว่าให้ทำไปแต่วันไหนราชการจะต้องใช้ก็สามารถเวนคืนกลับมาได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย แต่ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าคนที่ไปจับจองที่ดินเนี่ยเขาก็ไปปลูกบ้านปลูกเรือน ปลูกพืชนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้ลงทุนไปแล้วเนี่ยถูกเวนคืนกลับมาโดยไม่ได้รับการชดเชยเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะจ่ายคืนหรอกครับหรือว่าเขาก็ไม่อยากคืนให้หรอกครับก็เป็นปัญหาเสมอครับไม่ได้ง่ายแบบนั้นดังปรากฏใน episode ที่51ครับย้อนกลับไปฟังได้เรื่องที่เวนคืนตัดถนนราชดำเนินนะครับในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ต้องใช้วิธีการเวนคืนโดยจ่ายค่าชดเชยเพราะว่าเขียนไว้ชัดเจนครับว่าร.5 เนี่ยทรงเจอปัญหาแล้วก่อนหน้าจะตัดถนนราชดำเนินเนี่ยได้ระบุไว้ชัดเจนว่าถ้าไม่เวนคืนเนี่ยก็ได้ที่ดินคืนช้าทำให้ถนนถูกสร้างล่าช้าหรือบางถนนก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้รับการก่อสร้างเพราะว่าไม่มีที่ดินที่จะมาก่อสร้างประชาชนแม้ว่าจะไม่ได้ถือครองที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็ไม่ยอมคืนที่ดินแล้วก็ร้องเรียนประท้วงไม่ยอมออกอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการ ถือครองหรือในรูปแบบของกรรมสิทธิ์ที่ดินของประชาชนและของรัฐครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวผมไปเจอในรายงานการวิจัยชื่อวิวัฒนาการด้านการวางผังเมืองในประเทศไทยในช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช 2475 ทำโดยภาควิชาการวางแผนภาคและเมืองคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาได้พูดถึงระบบกรรมสิทธิ์ที่ดินเอาไว้นะครับว่า ในบทพระอัยการเบ็ดเสร็จในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับได้กำหนดให้พระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของที่ดินในพระราชอาณาจักรแต่เพียงผู้เดียว สิทธิของราษฎรในที่ดินขึ้นอยู่กับการครอบครองหรือจับจองโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีการทำประโยชน์บนที่ดินนั้นภายในระยะเวลาที่กำหนดมิฉะนั้นจะต้องถูกคืนกรรมสิทธิ์ และต้องพร้อมต่อการถูกเวนคืนที่ดินเพื่อใช้ในราชการโดยที่รัฐไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแต่ประการใดอันนี้ก็ตรงกับที่ผมเกริ่นเอาไว้ให้นะครับประชาชนเข้าไปจับจองได้ใช้งานได้ ใช้ในตามวัตถุประสงค์ที่ไปบอกไว้ว่าผมจะทำสวนผมจะทำนาทำไร่หรือว่าผมจะ สร้างบ้านอยู่อาศัยนะครับก็ทำได้ ในเวลาที่กำหนดนะไม่ใช่บอกว่าจะไปทำไร่ทำนาทำสวนปลูกบ้านแล้วไม่ทำจับจองไว้เฉยรัฐไม่ยอมครับก็ต้องทำตามนั้นในเวลาที่กำหนดแล้วแน่นอนว่าผมให้อยู่ดังนั้นเวลาที่จะใช้งานเพื่อราชการก็ต้อง ถูกเอามาใช้กลับมาใช้เลยนะครับไม่ได้ค่าเวนคืนไม่ได้อะไรทั้งนั้น แต่ว่าสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับเหมือนกับตอนนี้บังคับใช้กฎหมายเป็นเจ้าของที่ดินถูกบุกรุกแล้วบอกว่าจะไปเอาคนออกก็ทำไม่ได้มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ภายหลังเนี่ยจึงมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการปฏิรูประบบการคลังในพุทธศักราช 2418 โดยการตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์แล้วก็สถาปนาครับให้เป็นกระทรวงพระคลังมหาสมบัติในพุทธศักราช 2433 แล้วก็ได้ออกพระราชบัญญัติกรมพระคลังข้างที่รศ110 หรือว่าพุทธศักราช 2434 โดยระบุแหล่งทุนของกรมพระคลังข้างที่ในพระราชบัญญัติไว้ดังนี้ครับ กรมพระคลังข้างที่ต้องอยู่ในบังคับบัญชาเสนาบดีกระทรวงพระคลังมหาสมบัติและบรรดาเงินภาษีอากรซึ่งแบ่งเป็นเงินงวด และเงินพระคลังข้างที่ทั้งปวงนั้นให้บวกเป็นเงินแผ่นดินอย่างเดียวทั้งสิ้น และเงินแผ่นดินได้รับปีหนึ่งเท่าใด หากเป็นส่วนเงินพระคลังข้างที่15%ตามพรบพระคลังข้างที่เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนครับว่าเงินแผ่นดินเนี่ยมีอยู่2ก้อน ก้อนที่อยู่กับกระทรวงพระคลังมหาสมบัติกับก้อนที่อยู่กับกรมพระคลังข้างที่ท่านอาจจะสงสัยนะครับกรมพระคลังมหาสมบัติก็ชัดเจนครับณวันนี้ก็คือกระทรวงการคลังของเรานั่นเองแล้วกรมพระคลังข้างที่คืออะไรกรมพระคลังข้างที่คือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หรือณวันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์แล้วในพรบ พระคลังข้างที่เนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนครับว่า เงินทั้งสองก้อนเนี่ยถือว่าเป็นเงินแผ่นดิน แล้วหน้าที่ของกรมพระคลังข้างที่ก็คือเงินส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ที่เอาไปใช้ในการดูแล ซ่อมบำรุงทรัพย์สินส่วนพระองค์เช่นวังที่ดินและอื่นๆแล้วก็เป็นเงินที่พระราชทานให้กับ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับพระองค์เจ้าต่างๆเนี่ยในการที่จะไปเรียนต่อบ้างในการที่จะไปสร้างวังอยู่อาศัยบ้างนะครับแล้วก็เป็นเงินรายปีให้กับ คนที่เป็นเชื้อพระวงศ์ทั้งหลาย แล้วก็บางส่วนนะครับก็ถูกใช้ในการที่จะทำนุบำรุงประเทศนะครับทำนุบำรุงศาสนาหรือในยามที่ประเทศมีปัญหาทางการเงินการคลังเงินพระคลังข้างที่จะถูกโยกกลับมาเพื่อช่วยกระทรวงพระคลังมหาสมบัตินะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาตลอดมาก็คือเงินพระคลังข้างที่ที่ระบุไว้ในกฎหมายว่า15%เนี่ยมีไม่พอหรอกครับเพราะว่า ทั้งคนเป็นเจ้าฟ้าพระองค์เจ้าเนี่ยที่เข้ามารับราชการพอถึงเวลาที่จะต้องไปออกวังของตัวเองนะครับออกเรือนของตัวเอง หลังจากโกนจุกนะครับจะมีครอบครัวแล้วก็เริ่มทำการรับราชการดูแลกรมต่างๆเนี่ยก็จะต้องไปสร้างวัง แล้วก็จะมีที่ดินของตัวเองมีคนเป็นข้าราชบริพารของตัวเองมีเงินทุนนะครับในการทำการบริหารจัดการพื้นที่วังของตัวเองและการจัดการกรมของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยณเวลานั้นก็คือบ้านเมืองขยายตัวขึ้นมากครับ แล้วก็ที่ดินก็มีราคาสูงขึ้นแล้วก็เป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก แล้วก็รัฐต้องใช้งบประมาณสูงมากในการพัฒนาประเทศคือสร้างถนนนะครับสร้างสาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงและก็ขนาดประชากรเมืองที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นในเวลานั้นเนี่ยจึงมีแนวคิดที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากที่ดินที่มีอยู่เพราะว่าราคาที่ดินเพิ่มขึ้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นธรรมเนียมเรื่องของระบบกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ดังกล่าวข้างต้นแล้วเนี่ยก็ เอื้ออำนวยต่อการดำเนินการสำรวจอ้างสิทธิ์แล้วก็เวนคืนที่หลวงมาไว้กับพระคลังข้างที่ ไม่ว่าจะเป็นการอ้างสิทธิ์ในที่หลวงในวังเจ้าซึ่งยังไม่ได้รับพระราชทาน ก็คือมีที่หลวงอยู่ครับแล้วก็โดยปกติเนี่ยเวลาที่พระราชทานที่หลวงเนี่ยให้เป็นวังของเจ้าเนี่ยเจ้าทั้งหลายเจ้าฟ้าพระองค์เจ้าเนี่ยก็ถือว่าที่ดินและวังเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเจ้าฟ้าพระองค์เจ้าพระองค์นั้นแต่ว่าตรงไหนที่ยังไม่ได้ให้ไปเนี่ยก็ดึงกลับมาเป็น ทรัพย์สินของ กรมพระคลังข้างที่นะครับหรือว่าบ้านข้าราชการซึ่งตกเป็นของหลวงนะครับหรือว่าสวนที่พิพากษาแล้วว่าเป็นของหลวงเป็นต้น แล้วก็ต่อมานะครับในพุทธศักราช 2436 ได้มีการปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติว่าด้วยที่หลวงซึ่งเป็นผลให้พระคลังข้างที่เนี่ยได้ที่หลวงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและก็สามารถควบคุมการใช้ที่หลวงได้อย่างรัดกุมมากขึ้น นอกจากที่หลวงซึ่งเป็นพระคลังข้างที่ได้รับโอนกรรมสิทธิ์มาจากการเวนคืนและจากกระทรวงต่างๆแล้วเนี่ยพระคลังข้างที่ก็ยังมีที่ดินมรดกจากสองฝั่งคลองที่พระคลังข้างที่เป็นผู้ลงทุนขุดแล้วก็ที่หนี้หลวงและที่จำนำซึ่งยึดมาจากลูกหนี้อีกเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นแน่นอนครับ ในตัวตั้งก็คือพระคลังข้างที่เนี่ยไม่ได้รับส่วนแบ่งจากเงินภาษีอากร15%ครบถ้วนสมบูรณ์อย่างที่ตั้งไว้ในกฎหมายเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้พระคลังข้างที่มีเงินเพียงพอในการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยก็ใช้วิธีการเอาที่ดินมาเนี่ยนะครับแล้วก็บริหารจัดการที่ดินต่อไปก็เป็นการ มีรายได้โดยอ้อมจากการจัดการที่ดินตรงนั้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการจัดการตัวนี้ส่งผลต่อมาในการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะครับในสมัยรัชกาลที่ 5 เพราะว่า ก็ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากมีการรัดเข็มขัดอะไรหลายๆอย่างครับในเวลานั้นเช่นต้องเปลี่ยนแปลงนโยบายในการให้การอุปถัมภ์วัดครับ ซึ่งเป็นรายได้ ไม่น้อยเลยแล้วก็เป็นรายจ่ายจำนวนมหาศาลมาแต่ในอดีตนะครับการเปลี่ยนแปลงตอนนั้นเนี่ยมี2ประการที่สำคัญครับอย่างแรกก็คือการยกเลิกประเพณีพระราชทานผลประโยชน์และเงินค่ากัลปนาแก่วัด เงินค่ากัลปนาคืออะไรนะครับในวิกิพีเดียก็บอกไว้ว่าเป็นการมอบทรัพย์สินที่ดินหรือข้าวของเครื่องใช้อันจำเป็นหรือแม้กระทั่งมอบคนครับให้ตกเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างหรือทำนุบำรุงวัดด้วยนัยยะแห่งการทำบุญ ก็คือยกที่ดินให้นะครับก็ยกเลิกซะนะยกเลิกการมอบเงินให้การที่จะมอบข้าวของเครื่องใช้เนี่ยก็ไม่มอบให้วัดแล้วนะครับแล้วก็พยายามลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงวัดโดยจะบำรุงเฉพาะวัดที่สำคัญและจำเป็นจริงๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจแล้วก็รูปแบบเงินที่จะให้วัดแล้วก็การสนับสนุนต่างๆที่จะ ให้วัดไป ก็ไปผลักดันให้วัดเนี่ยทำการแสวงหาประโยชน์จากที่ดินของวัดเองครับ ในช่วงรัชกาลที่ 5 เรื่อยมาจนถึงรัชกาลที่ 7 เนี่ยวัดจึงเป็นสถาบันทางสังคมที่มีบทบาทในการค้าหรือการให้เช่าที่ดินตลอดจนการเจริญเติบโตของตึกแถวและย่านพาณิชยกรรมในกรุงเทพเป็นอย่างมากครับเราอาจจะนึกไม่ถึงนะครับตึกแถวที่ดินหลายๆแห่งที่เราเคยเห็นอยู่ตอนนี้อาจจะหายไปเยอะแล้วนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของเมือง เป็นที่ดินวัดครับ เพราะฉะนั้นที่ดินของวัดเนี่ยก็จะ ทำรายได้ให้กับวัดเพราะว่าแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการที่วังจะไปช่วยวัดเนี่ยวังไปช่วยไม่ไหวแล้วครับวัดเยอะขึ้นคนเยอะขึ้นเนาะและอื่นๆที่เป็นต้นทุนที่สูงวังช่วยไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นก็ไปสนับสนุนวัดให้เอาที่ดินของตัวเองเนี่ยมาทำประโยชน์เพื่อเอาเงินนะกลับไปสนับสนุนวัดเองนะครับโดยให้เช่าเก็บผลประโยชน์ออกเป็น2ประเภทครับ ประเภทที่1ก็คือเป็นที่ดินที่วัดได้ลงทุนปลูกสิ่งก่อสร้างให้เช่าด้วยก็คือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับแล้วก็เรียกค่าเช่าคิดจากต้นทุนค่าที่ดินแล้วก็ค่าปลูกสร้างรวมกัน อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นที่ดินว่างเปล่าครับให้เช่าเลยแล้วก็วัดไม่ลงทุนในสิ่งปลูกสร้างคิดค่าเช่าตามสมควรก็ขึ้นกับทำเลที่ตั้งแล้วก็ลักษณะกิจการของผู้เช่าวิธีนี้ก็ทำให้รัฐเนี่ยครับ ตัวของกระทรวงพระคลังมหาสมบัติกรมพระคลังข้างที่รับภาระในการที่จะสนับสนุนวัดน้อยลงนะครับโดยที่สนับสนุนให้วัดเนี่ย เอาที่ดินแปลงที่ดินมาเป็นทุนหรือแปลงที่ดินเป็นสินทรัพย์ของตัวเองเพื่อให้มีเงินมาบำรุงวัดต่อไปนะครับ จากระบบกรรมสิทธิ์ในที่ดินแล้วก็เศรษฐกิจของพระคลังข้างที่นะครับ ทำให้กรรมสิทธิ์ของที่ดินของประชาชนเนี่ยก็ในเวลานั้นก็คงจะมีไม่มากนัก หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับสิทธิบนที่ดินของเอกชนมีน้อยมากนะครับ ที่มีอยู่ปรากฏอยู่จนถึงวันนี้ก็คือที่สวนที่นา ที่ผมเคยเล่าให้ฟังใน episode เก่าๆพูดถึงการเดินสวนเดินนานะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์นะครับทั้งตัว episode ที่51นะครับการเวนคืนตัดถนนราชดำเนินแล้วก็ตัว episode ที่เกี่ยวข้องกับการเดินสวนเดินนาไว้ด้านล่างนะครับท่านสามารถตามไปฟังได้ มันมีอากรอีกส่วนหนึ่งครับที่ชาวสวนที่ต้องเสียให้แก่รัฐก็แบ่งเป็น2ประเภทครับก็คืออากรสวนใหญ่กับอากรสวนจาก สำหรับตัวอากรสวนใหญ่เนี่ยชาวสวนจะต้องเสียอากรที่สวนให้แก่รัฐก็คืออากรค่าที่ประจำปีอย่างหนึ่งแล้วก็อากรตามพิกัดจำนวนต้นผลไม้อย่างหนึ่ง ก็คือตัวอากรที่ต้องเสียให้กับรัฐนะครับมี2ตัวตัวที่1ก็คือแน่นอนถ้าคุณทำสวนเนี่ยคุณเสียแน่ๆละตามขนาดที่ดิน อีกส่วนหนึ่งก็คือแปรผันครับ ตามประเภทของพืชที่ปลูกถ้าพืชนั้นมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงก็เสีย ในอัตราที่สูงพืชนั้นมีตัวมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่มากก็เสียลดหลั่นกันลงมาครับตามมูลค่าทางเศรษฐกิจของพืชแต่ละประเภท ฉะนั้น การประเมินภาษีนะครับเพื่อเสียภาษีอากรตามพิกัดต้นไม้ผลไม้เนี่ยครับจะใช้วิธีการเดินสำรวจจำนวนต้นไม้ที่ผมบอกว่าการเดินสวนเดินนานะครับแล้วก็ลงจำนวนต้นไม้ที่ได้ประเมินไว้ในโฉนดครับนี่คือการมีโฉนดของที่สวนนะครับ แล้วก็ เอาโฉนดเนี่ยเป็นหลักฐานเพื่อจะเรียกเก็บภาษีเป็นประจำทุกปีเพราะต้องรู้ว่าครับว่ามีต้นไม้กี่ต้นเพราะว่าเก็บภาษีตามจำนวนของต้นไม้และประเภทของต้นไม้นะครับต้องทำแผนที่ภาษีเอาไว้นะครับ แต่ว่าเดิมเนี่ยการเดินสวนเดินนาที่ทำนะครับจะทำรัชกาลละ1ครั้งเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นใน ตลอดทั้งรัชกาลเนี่ยชาวสวนก็เสียภาษีอากรเนี่ยในอัตราเท่าเดิมทุกปีครับจนสิ้นรัชกาลไม่ว่าจะปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับหรือว่าต้นไม้เสียหายเนี่ยก็ต้องเสียเท่าเดิมทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันมีความไม่เป็นธรรมในวิธีการทำแบบนั้นเพราะว่าตลอดทั้งรัชกาลเนี่ยสำรวจทีเดียวแล้วยืนแผนที่โฉนดอันนั้นนะครับเป็นหลักฐานในการเก็บอย่างนี้ถ้าเกิดคนไปปลูกต้นไม้เพิ่มรัฐก็ไม่ได้ตังค์หรือว่าคนเป็นชาวสวนบอกว่าไม่ได้ทำแล้วเนาะต้นไม้ตายไปแล้วแล้วก็คนทำไม่มีแล้วก็ต้องเสียภาษีในอัตราเท่าเดิมที่มีต้นไม้อยู่ทั้งที่มันไม่มีอยู่แล้วมันไม่เป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นในสมัยรัชกาลที่5ก็เลยเปลี่ยนแปลงครับ มีการทำการเดินสวนสำรวจสวนเนี่ย5ปีครั้งเลยครับเพื่ออัปเดตข้อมูลนะครับแล้วก็สำหรับที่สวนซึ่งเป็นต้นไม้ประเภทล้มลุกหรือที่สวนจากเนี่ย ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าอากรสวนจากรัฐจะเรียกเก็บอากรเพียงต่อเดียวเป็นการเก็บอากรค่าที่ประจำปีตามจำนวนไร่ ก็คือถือว่าเป็นพืชล้มลุกแล้วก็พืชที่ไม่ได้ทำมูลค่าทางเศรษฐกิจมากนักเพราะฉะนั้นเก็บเฉพาะค่าที่ครับ จากวิธีการเก็บภาษีที่สวนเนี่ยนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือมีโฉนดไงครับเพราะว่าใช้โฉนดเป็นหลักฐานในการเก็บ เรื่องของภาษีนะครับเพราะฉะนั้น ก็เรียกว่าโฉนดใหญ่ครับเพื่อแสดงกรรมสิทธิ์ของชาวสวนในที่สวนนั้นแล้วก็ประกาศให้ชาวสวนนะครับมารับโฉนดนี้ได้เมื่อชำระค่าอากรประจำปี ชาวบ้านจะได้โฉนดไปด้วยครับมีสำเนาอยู่ที่รัฐแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งอยู่ที่ชาวบ้านเหมือนกับโฉนดที่ดินที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าชาวบ้านไม่ค่อยมารับครับในปีพุทธศักราช 2431 เนี่ยมีโฉนดใหญ่ค้างอยู่กับรัฐถึง 4,747 โฉนดแล้วก็มีปัญหาเรื่องการละทิ้งสวนคือสวนล่มบ้างไม่มีคนทำต่อบ้างเพราะฉะนั้นก็ทำให้รายได้ของรัฐจากอากรสวนเนี่ยมีแนวโน้มลดลงแล้วก็เป็นผลต่อความยากลำบากในการใช้ชีวิตของชาวสวนเพราะต้นไม้ตายไปบ้างนะครับไม่ได้ทำแล้วบ้างแต่ก็ยังเสียภาษีอยู่นะครับ ส่วนที่นานะครับก็มีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการขุดคลองเนี่ยแม้ว่าจะได้สัมปทานหรือรัฐไปทำบ้างเนี่ย มันเกิดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีวัตถุประสงค์ซ่อนเร้นของผู้ลงทุนขุดคลองครับเพราะณเวลานั้นระบุไว้ว่าใครขุดคลองเนี่ยจะได้กรรมสิทธิ์ที่ดินสองฝั่งคลอง แล้วก็มันเกิดปัญหาว่าคนที่ขุดคลองเนี่ยก็เป็นนายทุนครับณเวลานั้นจะใครก็ตามอาจจะเป็นผู้ลงทุนหรือว่าเป็นเจ้านายที่มีเงินทุนนะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดความขัดแย้งกันครับระหว่างคนสองคนครับก็คือชาวสวนชาวนาที่ทำอยู่เดิมเนี่ยนะครับเขาก็ใช้น้ำตามระบบธรรมชาติไม่ได้ต้องการคลองแต่ประการใดแต่พอมีคลองครับกลายเป็นว่ากฎหมายบอกว่าใครขุดคลองเนี่ยจะได้ที่สองข้าง ของคลองเข้ามาด้วยก็มีการขุดคลองเป็นจำนวนมากนะครับก็เกิดความขัดแย้งครับ ระหว่าง พระคลังข้างที่เจ้านายขุนนางหรือคนที่มีทุนกับประชาชนที่จับจองที่ดินเพื่อการทำนาอยู่นะครับเพราะว่าแน่นอนว่ามันมีความเหลื่อมล้ำทางอย่างมากทั้งสภาพเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ๆณเวลานั้น ส่วนเรื่องของตัวของกรรมสิทธิ์ที่ดินสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยก็มีคนสองกลุ่มครับก็คือกลุ่มชาวจีนและกลุ่มชาวตะวันตกแน่นอนว่ากลุ่มชาวต่างชาติเนี่ย มี สิทธิในมุมหนึ่งเนี่ยที่เหนือกว่าคนไทยเพราะว่าอย่างเช่นชาวจีนเนี่ยเขาไม่ผูกติดกับระบบบ่าวไพร่ระบบเกณฑ์เข้ามารับใช้หลวงนะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถทำงาน ของเขาเป็นส่วนตัวได้ตลอดโดยไม่ต้องรับใช้หลวงหรือว่า ชาติของตะวันตกเนี่ยก็มีความเจริญทางเทคโนโลยีวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถยึดครองถือครองที่ดินแล้วก็พัฒนาตัวเองได้โดยมีเงินทุนมากกว่าหรือมีเทคโนโลยีสูงกว่าสำหรับชาวตะวันตกแล้วก็ชาวจีนสามารถทำงานได้ตลอดทั้งปีไม่ต้องถูกเกณฑ์เข้ามาเพื่อที่จะทำงานให้กับหลวงตามที่ถูกกำหนดไว้สำหรับคนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบกายภาพของเมืองอันเกิดจากการลงทุนแล้วก็เปลี่ยนระบบของที่ดิน ปัญหาณเวลานั้นก็คือที่ดินเนี่ยอยู่ในความครอบครองของกลุ่มบุคคลเพียงบางกลุ่มเพราะฉะนั้นการพัฒนาเมืองเนี่ยก็เกิดปัญหาครับเพราะว่าการตัดถนนต่างๆเนี่ยในยุคต้นรัตนโกสินทร์เนี่ย ถนนยังไม่สำคัญเท่ากับการขุดคลองแต่ว่าในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยการตัดถนนเปลี่ยนมาเป็นทางบกเนี่ยขยายตัวมากขึ้นแล้วก็แทนที่คลอง เพราะฉะนั้นการตัดถนนเนี่ยก็ถูกตัดขึ้นเพื่อที่จะใช้ในวัตถุประสงค์หลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นตัดถนนเพื่อทำการแก้ไขปัญหาเพลิงไหม้ที่ผมเคยกล่าวแล้วในเรื่องของผังเพลิงไหม้นะครับแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการตัดถนนไปในพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่ชาวสวนชาวนาทำอยู่แล้วเนี่ยก็มักได้รับความเดือดร้อนนะครับประท้วงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีข้อร้องเรียนมากทีเดียวเพราะฉะนั้นในปีพุทธศักราช 2438 ครับรัฐได้พิจารณาจัดทำร่างพระราชบัญญัติ ที่ทำสาธารณประโยชน์นะครับซึ่ง ก็ปรากฏว่าก็ใช้แนวคิดทางตะวันตกมาอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะมีการเวนคืนและก็ชดใช้ค่าเสียหายอย่างเป็นธรรมที่สุดนะครับให้กับประชาชน โดยที่ ตัวของรัชกาลที่5เนี่ยก็ทรงคิดว่ามันจะเป็นธรรมแล้วก็ทำให้พัฒนาต่างๆได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่รับการคัดค้านแต่ว่าแนวทางตรงนั้นเนี่ย แม้ว่าจะเป็นแนวทางที่ดีเป็นธรรมก็ตามแต่ว่า ในเมื่อต้องเวนคืนที่ก็ต้องใช้เงินนะครับก็มีข้อจำกัดด้านงบประมาณฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยรัชกาลที่5ก็ทรงมีพระราชวิจารณ์ต่อร่างพระราชบัญญัติฉบับนั้นว่าการที่จะมีการเวนคืนเนี่ย การซึ่งจะจัดแบบอย่างให้มีเงินค่าที่ ให้แก่ผู้ซึ่งต้องบังคับขายที่แผ่นดินตามแบบอย่างประเทศที่เจริญรุ่งเรืองถึงที่แล้วนั้น จะปฏิเสธว่าเป็นการไม่ดีนั้นไม่ได้ เว้นไว้แต่ต้องพิจารณาถึงความผิดกันในประเทศเรา และประเทศเช่นกล่าวแล้วนั้นยังห่างกันอยู่ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่นำมาสู่วิธีการในการจัดการซึ่งผมจะกล่าวให้ฟังใน หลักการใน episode ต่อๆไปครับวันนี้ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ